หากวันนี้เหนื่อยและท้อ พรุ่งนี้สู้กันใหม่ด้วยใจที่มีหวัง คืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิต สวัสดี FC แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิตและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่าน เปิดหัวด้วยวลีเด็ดของลูกชายแห่งชาติที่เป็นข้อความที่ให้กำลังใจที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนสู้ชีวิต ผมก็เลยหยิบเอาเนื้อเพลงรอยยิ้มของนักสู้ที่เข้ากับวลีนี้ได้ดีและเป็นกำลังใจที่ดีมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านที่กำลังสู้ในทุกๆอาชีพหรือเรื่องใดๆก็ตาม ถ้ามันจะสุดหรือสุดแล้วหยุดเพื่อชาร์จพลังงานก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปต่อวันนี้ไม่สมหวังพรุ่งนี้อาจจะสมหวังก็ได้นะครับคิดไว้เสมอว่าเรายังมีวันพรุ่งนี้หากเหนื่อยนักขอจงหยุดพักเสียก่อนอย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวมันไม่เข้าทีหยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักทีเดี๋ยวค่อยไปคิดบวกเข้าไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูโพสต์ล่าสุดของลูกชายแห่งชาติพร้อมทั้งตารางงานในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างไปชมโพสต์ก่อนเลยนะครับน้องมีอยู่1โพสต์ก็ยังคงเป็นการให้กำลังใจสำหรับใครที่พบปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆนะครับมีข้อความว่าชีวิตมันมีทางออกที่ดีที่สุดอยู่เสมอสวัสดียามเช้าวันพฤหัสบดีไรอัลกาจบัณฑิตถูกต้องเลยครับเหมือนเล่นเกมเขาวงกตเมื่อเจอทางตันก็หาทางใหม่สุดท้ายก็มีทางออกอย่าเพิ่งท้อนะครับสำหรับตารางงานของน้องตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 นะครับน้องมีบันทึกเทปถ่ายทำรายการต่อเนื่อง 3 วันติดเลยนะครับ FC แฟนคลับเตรียมรอชมรอส่งแรงใจหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ